วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณกันค่ะ ส่วนประกอบกันนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของทำน้ำซุป เราใช้กระดูกหมู กระเทียม รากผักชี แล้วก็ฟักค่ะ นะ แล้วก็เกลือ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาวน้ำ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของเครื่องปรุงที่เราจะเอาไว้ปรุงนะคะ ก็มีถั่ว บด กุ้งแห้ง ตั้งช่ายนะคะ แล้วเราก็ทำพริก น้ำส้มไว้นะคะ พริกไทย น้ำตาล น้ำปลา พริกป่น แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้วันนี้เราใช้ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นหมู หมูบด แต่ว่าขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราไปทำน้ำซุปกันก่อนค่ะ กระดูกหมูนะคะ ลงไปพวก ฟักอะไรเนี่ยลงไปพร้อมกันได้เลย ไปต้ม
มี กระดูกหมูฟักรากผักชีแล้วก็กระเทียม
ใช่ แล้วก็ใส่ซุปก้อนด้วย1ก้อน ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ทำน้ำซุปไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวระหว่างรอน้ำซุปนะคะ เราก็มาเจียวกระเทียม แล้วก็รวนหมู เดี๋ยวอันนี้เจียวกระเทียมก่อน ต่อไปนะคะ เราก็น้ำซุปเราก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลวกเส้นกันค่ะ อันนี้เราไม่มีตะแกรงลวกเส้นนะ เราก็ใช้ อันนี้เอา ค่ะ ลวกถั่วงอก
ถั่วงอกก่อน
ใช่
วันนี้เรากินเส้นเล็ก
เส้นเล็กเพราะว่าเราชอบมากเลย ต้มยำเส้นเล็ก แล้วเราก็ แช่ไปก่อน ถ้ามีตะแกรงก็เหมือนร้านเลยเนาะ
ไม่เป็นไรเราใช้เท่าที่เรามี
โอเค ได้แล้ว เช็คได้เลย
เส้นนุ่มกำลังดี
แต่ว่าถ้าใครชอบถั่วงอกแบบไอ้นี่หน่อยก็ ใส่น้ำปลา น้ำตาล
นี่คือการปรุงน้ำต้มยำ
พริกป่น ต้องไป จัดจ้านนิดนึง เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาว มะนาวจะบีบไปก่อนก็ได้นะคะ ต้นหอม หอมมะนาวแล้วอะ ใส่เส้นไปก่อน ใส่ช้อนนี้ก็ได้ แล้วก็ใส่ ตั้งฉ่าย กุ้งแห้ง แล้วเราก็ไปตักน้ำซุปค่ะ หอมมาก
นะครับดู
หอมมาก
โอ้โหสีสันจัดจ้านมาก
ใช่แล้วก็ใส่ถั่วไปเลย ก็ราดเลยค่ะ
ต้มยำน้ำคลุกคลิก
มาคลุกคลุก คลุกเลยนะ น่ากินมาก คลุกคลิก เดี๋ยวเราเอาลูกชิ้นมาใส่ หอมเนาะ เสร็จแล้วนะคะต้มยำโบราณของเราอย่าลืมไปลองทำกันนะคะ
นี่
ง่ายๆเลย
สีสันจัดจ้านนะคลุกคลิก
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ